วาเลนไทน์นี้ใช้ลิปสีไหนให้กล้องรักค่ะ อยากออกมาไลฟ์สดและออกมาทำคลิปวิดีโอ แล้วให้กล้องของเราจับภาพของเราได้อย่างสว่างไสวนะปากของเราสีสันสดใสค่ะ และอยากให้คนที่บ้านจุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยนะคะสีที่เราเวลาที่เราเลือกลิปสติกค่ะโค้ชเก๋มีเทคนิคให้นะสำหรับคนที่ไม่รู้จะเลือกลิปสติกสีอะไรค่ะ ให้คุณนะคะเอาลิปสติกของคุณค่ะทาลงไปที่ปลายนิ้วได้เลยทาลงไปที่ปลายนิ้วแบบนี้นะคะแล้วให้คุณเอามาทาบกับริมฝีปากของคุณค่ะว่านะสีที่อยู่ที่ปลายนิ้วกับสีที่ริมฝีปากเนี่ยมันเข้ากันได้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีที่ริมฝีปากกับสีที่ปลายนิ้วค่ะปกติแล้วสีจะมีความใกล้เคียงกันแล้วในเทศกาลเนี่ยที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์ที่เกี่ยวกับความรักนี้ค่ะอยากให้กล้องรักอยากให้กล้องใน TikTok รักค่ะอยากทำคลิปวิดีโอแล้วนะคะคลิปวิดีโอของเรามีคนดูเยอะๆมีคนรักเรามากๆค่ะใช้ลิปสีไหนดีโค้ชเก๋มี2สีแต่ก่อนอื่นที่จะไป2สีนี้ค่ะคุณมีสีผิวสีอะไรเราจะเลือกสีลิปสติกให้เข้ากับสีผิวได้ถ้าคุณเป็นคนขาวค่ะโชคดีมากๆเลยนะคุณสามารถใช้ลิปสติกได้ทุกสีเลยสีนูดได้นะสีชมพูได้สีโทนส้มได้โทนอ่อนได้และสีแดงได้ค่ะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ผิวขาวเหลืองเหมือนโค้ชเก๋ค่ะถ้าคุณใช้สีอ่อนเกินไปหรือสีนูดค่ะคุณจะดูเหมือนคนป่วยเลยให้คุณใช้เป็น โทนสีส้มโทนสีชมพูและโทนสีแดงได้เลยนะส่วนใครที่เป็นผิว2สีค่ะจำเป็นต้องใช้เป็นโทนสีเข้มนะเพราะว่านะคะผิวบริเวณที่ริมฝีปากของเราค่ะคนที่ผิวสีเข้มส่วนใหญ่ริมฝีปากจะดำไปด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้โทนสีเข้มสีแดงได้เลยค่ะสีแดงสีส้มสีน้ำตาลแบบนี้ได้เลยนะสีนูดที่เป็นสีเข้มหน่อยก็ได้เช่นกันค่ะส่วนโทนสีในวาเลนไทน์ที่อยากให้นะคะคุณผู้ชายจุ๊บๆนะหรืออยากให้นะคะกล้อง TikTok หลงรักเราค่ะแนะนำเป็น2สีนี้ค่ะเป็นสีใหม่เลยนะคะจะเป็นโทนสีชมพูนะชมพู06ค่ะคือ My Dream นะ My Dream อยากเป็นผู้หญิงในฝันของใครหลายๆคนค่ะและโทน My Love ค่ะอยากเป็นที่รักของใครหลายๆคนรวมทั้งกล้องใน TikTok รักเราด้วยนะคะตัวนี้สามารถผสมได้เป็น3สีเลยนะเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันค่ะปกติมีอยู่แล้ว5สีเพิ่มไป2สีเป็น7สีค่ะอยากให้กล้องหลงรักอยากให้ใครๆก็เป็นผู้หญิงในฝันของใครๆนะคะใช้ลิปสติกของโค้ชเก๋ได้เลยกดลงไปที่ตะกร้าหน้าร้านได้เลยค่ะแชร์ออกไปบอกเพื่อนด้วยนะ